Coming soon.
สวัสดีคุณผู้ชมเจอหน้ากันแบบนี้นะคะแน่นอนว่าเรามีนัดกันค่ะกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันในรายการ Coming Soon เช่นเคยค่ะจะว่าไปแล้วนะคะเวลาก็เดินเร็วเหมือนกันนะคะเผลอแป๊บเดียวผ่านไปเกือบ 3 เดือนแล้วนะคะสำหรับปี 2019 นี้ ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีหนังต่อคิวกันเข้าผังโปรแกรมกันเยอะแยะมากมายเลย ใครตามเก็บทันทุกเรื่องกันบ้างไหมคะแต่สำหรับน้ำนะถ้าดูเยอะขนาดนั้นเนี่ยตาเราแฉะกันพอดีเลยคุณผู้ชม แม้หนังเก่านะคะจะยังตามดูไม่หมด ก็มีหนังใหม่ทยอยเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยเลยค่ะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ไปเริ่มกับช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ ช่วงนี้ค่ะ Next Change ค่ะ
Coming soon.
ความเป็นเด็กความคิดว่าตัวเองไร้ตัวตนเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะกับเด็กที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็น loser ค่ะ อย่างอเล็กซ์ค่ะ เขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่ามาตลอดเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะก็เกิดเรื่องเหนือธรรมชาติ ที่นำพาเขาไปเจอกับดาบในตำนานที่ปักอยู่ในหินค่ะ และนี่นะคะก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับชะตากรรมที่ไม่คาดคิดทำให้เขาเปลี่ยนความคิดต่อตัวเอง และต้องเข้มแข็งกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เพื่อต่อกรกับเหล่าพ่อมดแม่มดชั่วร้ายนั่นเองค่ะ ลองไปชมตัวอย่างกันได้เลยนะคะใน The Kid Who Would Be King หนุ่มน้อยสู่จอมราชัน The Kid Who Would Be King หนุ่มน้อยสู่จอมราชันนำแสดงโดยลูอี้ แอชบอนเซอร์คิส แพทริก สจวต รีเบคก้า เฟอร์กูสัน และทอม เทเลอร์ กำกับการแสดงโดยโจ คอร์นิช เริ่มฉาย 21 มีนาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
ในช่วงนี้นะคะกับตัวอย่างหนังใหม่สำหรับคนรักสุนัขค่ะ กับเรื่องนี้เลยค่ะ A Dog's Journey ซึ่งเป็นภาคต่อของ A Dog's Purpose นั่นเองค่ะ ยังจำเจ้าเบลลี่หมาน้อยที่ไปเกิดใหม่กี่ชาติต่อกี่ชาติ ก็พยายามตามหาเจ้าของเก่าของมันได้ไหมคะ ในภาคนี้ค่ะเป็นการเล่าเรื่องต่อจากเรื่องนั้นค่ะ หลังจากที่มันได้เจอเจ้าของแล้ว และชีวิตของมันเนี่ยก็ต้องวนเวียนไปอีกชาติ พร้อมกับเป้าหมายใหม่จะเป็นอะไร รอไปร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่แสนอบอุ่นครั้งนี้ได้นะคะใน A Dog's Journey หมาเป้าหมายและเด็กชายของผม 2 ค่ะ A Dog's Journey หมาเป้าหมายและเด็กชายของผม 2 นำแสดงโดยเดนิส เควด แอบบี้ ไรเดอร์ ฟอร์เซน แคทเธอรีน เฟสคอร์ตและพากย์เสียงโดยจอช แกดกำกับการแสดงโดยเกล แมนคูโซ เริ่มฉาย 18 กรกฎาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
มาต่อกันที่หนังในผังโปรแกรมประจำสัปดาห์กันนะคะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้เลยค่ะการ์ตูนแอนิเมชันที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนก็ได้นะคะ กับเรื่องราวของจูน เด็กน้อยที่เคยจินตนาการถึงสวนสนุกที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสดใสนะคะ แต่เมื่อเธอโตขึ้นค่ะ ความศรัทธาในจินตนาการของตัวเองเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลง แต่อะไรนะคะที่ทำให้จูนเริ่มกลับมาสร้างสรรค์และปลุกฟื้นคืนความสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต้องลองไปดูกันค่ะใน Wonder Park สวนสนุกสุดอัศจรรย์ค่ะ Wonder Park สวนสนุกสุดอัศจรรย์ พากย์เสียงโดยบรีอานาเดนสกี้ เจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ แมทธิว โบเดริก และมิลา คูนิส กำกับโดยเดวิด ไฟส์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่รอดู City Hunter ในเวอร์ชันฝรั่งเศสว่าจะทำออกมาได้ฮาแล้วก็ป่วงขนาดไหนนะคะ ต้องไปพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะ กับเรื่องราวของนิกกี้ลาสันสายลับคาสโนวาสุดเกรียน ที่ชีวิตต้องวุ่นวายเพราะว่าน้ำหอมมหาเสน่ห์ที่เขาถูกจ้างให้เฝ้าอย่างเดียวเลยแหละค่ะหนทางเดียวนะคะที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติและถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือต้องตามเอาน้ำหอมกลับมาให้ได้ค่ะ วันนี้นะคะน้ำเอาตัวอย่างที่เป็นพากย์ไทยมาให้ดูกันด้วยค่ะนำทีมโดยน้าต่อยเซมเบ้และทีมพากย์พันธมิตรใน City Hunter สายลับคาสโนเวอร์ City Hunter สายลับคาสโนเวอร์นำแสดงโดยฟิลิปลาโช เอโลดี้ฟองตอง และพาเมล่าแอนเดอร์สัน กำกับการแสดงโดยฟิลิปลาโชฉายแล้ววันนี้ค่ะ ความรักทำให้คนตาบอดนะคะ แต่สำหรับเรื่องนี้ความรักเกิดขึ้นเพราะตาบอดค่ะ กับเรื่องราวของบิลนะคะ อดีตนักเขียนที่ประสบอุบัติเหตุจนตาบอดทำให้เขาได้มาพบกับซูซาน ซึ่งต้องโทษให้บริการสังคมโดยการอ่านหนังสือให้กับคนตาบอดฟังค่ะ ทั้งคู่นะคะเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นจนเกิดเป็นความรักแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิคะคุณผู้ชม เมื่อซูซานมีสามีอยู่แล้ว และพวกเขาก็ถูกจับได้ค่ะ เรื่องราวจะลงเอยยังไงนะคะ ต้องไปชมกันค่ะ และเรื่องนี้เป็นการกลับมารับบทนำครั้งแรกในรอบ 10 ปีของเดมี่มัวร์เลยแหละค่ะ ใครที่คิดถึงเธอนะคะ ต้องห้ามพลาดค่ะใน Blind Blind นำแสดงโดยอเล็กบอลวิน เดมี่มัวร์ ดิแลนแมคเดอร์มอต สตีเวนเพรสคอตกำกับการแสดงโดยไมเคิลเมลเลอร์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงป๋าเลียมนีสันนะคะ อย่างแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเลยนั่นก็คือปืนอย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ป๋าก็ยังจับปืนไล่ยิงชาวบ้านกันอยู่เหมือนเดิม ทีนี้มาดูในเรื่องกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องของเนลส์คุณพ่อผู้รักสันโดษนะคะทำงานสุจริตของเขาไปตามปกตินี่แหละค่ะ แต่เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าลูกชายของเขานะคะถูกแก๊งพ่อค้ายารายใหญ่ฆ่า แล้วตำรวจท้องที่เนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนะคะ เขาเลยต้องลุยเองค่ะ ด้วยพลังความแค้นและก็ความโกรธล้วนๆเลย อย่าหวังเลยนะคะว่าพวกมันจะอยู่ได้อย่างเป็นสุขใน Cold Pursuit แค้นลั่นนรก Cold Pursuit แค้นลั่นนรก นำแสดงโดยเลียม นีสัน จูเลีย โจนส์ อเล็กซ์ พอร์โนวิก และทอม เบทแมน กำกับการแสดงโดยฮันส์ เพเตอร์ โมแลนฉายแล้ววันนี้ค่ะ จากตำนานโบราณโบราณนะคะที่เราเคยได้ยินกันมาทั้งเรื่องกระสือกระหังนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราจะได้เห็นการนำเอาเรื่องราวนั้นมาเล่าใหม่ ปรับแต่งให้มีมุมมองใหม่ที่ต่างกันออกไปผ่านทั้ง 3 ตัวละครหลักนี้ค่ะ นั่นก็คือสายเจิดและน้อยค่ะ ทั้ง 3 คนนี้เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกัน แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนไป และวันนี้นะคะน้ำก็มีคลิปพิเศษแนะนำ3ตัวละครให้ได้รู้จักกันด้วยค่ะ ว่าใครรับบทเป็นอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปดูหนังกันกับเรื่องนี้ค่ะ แสงกระสือ แสงกระสือนำแสดงโดยพันธิราพิพิทยากร โอบนิธิวิวัฒนวราง และสพลอัศวะมั่นคง กำกับการแสดงโดยสิทธิสิริมงคลสิริฉายแล้ววันนี้ค่ะ จะต้องเป็นคนจิตแข็งแค่ไหนนะคะ ถึงจะทำงานอยู่ในห้องเก็บศพได้ แต่ไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตาม ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเมแกนฟรีดเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพที่เจอในคืนนั้น แข็งแค่ไหนก็ไม่มีทางเอาอยู่ค่ะ เมื่อเธอนะคะต้องทำงานกะดึกคนเดียว แล้วก็มีศพใหม่เข้ามาเป็นปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือศพที่ว่านั่นตายในระหว่างที่กำลังทำพิธีไล่ผีนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็แสดงว่าพิธียังไม่เสร็จสมบูรณ์ และก็มีความเชื่อว่าหากพิธียังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ วิญญาณร้ายจะออกจากร่างเก่าเพื่อหาร่างใหม่ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ พร้อมจะไปหลอนด้วยกันหรือยังคะใน Cadaver ห้องเก็บศพ Cadaver ห้องเก็บศพนำแสดงโดยเชมิเชล เกรย์เดมอน คอร์บี้จอห์นสัน และนิกทูน กำกับการแสดงโดยเดียเดริก วานโรเอนฉายแล้ววันนี้ค่ะ
Coming soon.
มาถึงช่วงเกมร่วมสนุกประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ วันนี้มาจากเรื่อง Wonder Park สวนสนุกสุดอัศจรรย์ค่ะ ซึ่งคำถามที่น้ำถามก็คือ สตีฟทำหน้าที่อะไรในสวนสัตว์ ถ้าหากทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งกันเข้ามาได้ตามที่อยู่นี้ค่ะ รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ ส่วนเฉลยเกมคำถามจากเรื่องพี่นาคนะคะ ที่น้ำเคยถามเอาไว้ว่าโหน่ง เฟิร์ส บอลลูน 3 เพื่อนซี้ต้องไปบวชแก้บนที่วัดอะไร และคำตอบนั่นก็คือวัดธรรมนาคานิมิตรนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จาก Five Star ด้วยค่ะ และก็ขอขอบคุณสำหรับพิธีกรเท่ๆแบบนี้นะคะจาก Above One Station ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนังที่น้ำเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน หวังว่าจะมีเรื่องที่ชอบกันนะคะ สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Coming Soon สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Coming soon.